สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดล ก็อตซิลล่า อัลติม่า ซึ่งมันเป็นก็อตซิลล่าจากซีรีส์เรื่อง ก็อตซิลล่า Singular point ปฐมวิบัติโลกปี 2021 นะครับ ก็หาดูได้ทาง Netflix นะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย เอาละครับ เรามาทำการดู detail รายละเอียดกันเลยดีกว่า โดยตัวของมันนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งก็อดซิลล่าทุกตัวก็จะเป็นสีดำทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนลูกตาของมันก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ฟันของมันนะครับ ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็เขี้ยวที่ยื่นออกมาของมันด้วยนะครับ ส่วนตรงแผงหลังของมันนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาวซะทีเดียวนะ จะเป็นสีออกเงินเงินวาวๆนะครับ ก็ไม่เหมือนกับสีฟันแล้วก็สีตานะ ตรงท้องก็ด้วยครับ มันจะเป็นเกล็ดแหลมๆยื่นออกมานะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงขาของมันกับตรงส่วนแขนของมันครับ ก็จะมีเหมือนเป็นเกล็ดใหญ่ๆนะครับ ที่จะเป็นเหมือนแบบเกล็ดใหญ่ๆยื่นออกมาจากขานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเกราะป้องกันเมื่อพวกทหารนะครับ ยิงมาใส่ขาหรือแขนนะครับ นั่นแหละ ส่วนนิ้วเท้าของมันนะครับ ก็จะเป็นสีครีมนะครับ ก็นิ้วเท้ากับนิ้วมือของมันนะครับ เล็บก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะ แต่มันจะเป็นคนละสีกับลูกตากับฟันครับ นั่นแหละ แล้วก็แผงหลังของมันนะครับ ก็จะยืดยาวตั้งแต่ส่วนหัวไปจนถึงสุดหางเลยครับ ก็จะเป็นสีเงินๆนะครับ ตรงหลังของมันนะครับ ก็จะมีรูปร่างคล้ายกับใบไม้อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมีรูปร่างคล้ายกับใบไม้ที่แบบขาดไปนะครับ ก็จะเป็นร่องๆประมาณนี้นะครับ แผงหลังของมันนะ แล้วก็จะมีขีดๆอยู่ข้างในด้วยนะครับ ซึ่งตามอนิเมะจริงๆมันจะเป็นขีดสีแดงนะ แต่อันนี้เขาทาเป็นสีเงินเหมือนกับหลังเลยอะ่ะ จริงๆมันต้องเป็นสีแดงนะครับ ตามอนิเมะจริงๆ ตรงแขนของมันนะครับ ก็สามารถขยับได้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตะกี้ไม่ถนัด นี่ขยับได้ แต่ขยับออกไปมันก็จะมือออกไปข้างๆนะครับ ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนะ มันจะออกไปข้างๆ อย่างนี้ ขาของมันก็ด้วยนะครับ ก็ขยับออกมาได้ นี่ แล้วก็หางของมันก็ด้วยนะครับ ก็สามารถขยับได้นะ หมุนอย่างนี้ได้เลยครับ หมุน หมุนได้ นี่ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานจีนนะครับ ซึ่งไม่ใช่ของแท้นะ แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยโดยรวมแล้วก็ดีนะ แต่ว่าหน้าของมันนะครับ ยังปั้นออกมาไม่เหมือนก็อดซิลล่าในซีรีส์เท่าไหร่นะ นี่นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่แบบ ตีนิดหน่อยนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาดีมากเลยครับ นี่ ก็สำหรับคลิปรีวิวหน้านะครับ ก็จะเป็นการรีวิวโมเดลก็อดซิลล่าเหมือนเคยนะครับ ก็คือผมให้แม่สั่งก็อดซิลล่า2019 มานะครับ เป็นโมเดลนะครับ ก็อดซิลล่า King of the Monster นั่นแหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เอาไว้ดูแบบบันเทิงนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ